อำนาจ เรืองไพศาล กำลังต้มไส้หมูให้พ่อกินกับข้าวนะครับ ติดตามชมได้เลยนะครับ
ก็ต้มมาเรื่อยๆ นะ ไม่ไปไหน นะ คุยไหมล่ะ ยัง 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 แกล้งก่อน แกล้ง
แล้วแต่ ต้องใส่ พ่อได้ใส่ข้าวคั่วไหม
อะไร
นี่มันต้องใส่ข้าวคั่วอีกไง เดือดนะ ก็ไม่นั่งที่นี่วะ ในกระดาษ
ไม่ด่าที่ไปเจอสมองเขา ไม่ นี่
อืม
นี่อาจจะน้องเห็น
มันต้องเปรี้ยวนิดหนึ่งเพิ่มเปรี้ยวอีกนิดหนึ่ง
เปรี้ยวเปรี้ยว
ที่มันจะเข้ากันแล้ว
โยมไม่ออกมันเจอ โอ้ยโอ้ยไอ้ที่เนาะ ไม่ไม่สิ
อืม โอ้ พูด มันเป็นหน้าคนเดียว หอย โอ้หายากเองอย่างนั้นนี่ มันตอนช่วงเขาแต่มันหาตัดยากเอง อืมอืม
บ้านเลย
นะ
บ้านเลย แต่เดียวเองยงพูดนี่
อืม
แต่นี่ยงหนักนี่
อืมอุ้ยมันมากไปเลย
เออ นี่เองนะเยอะ
เว้นตอนที่เว้น ได้ได้แล้วโอเคเต็มรถ อืม ก็เองเนาะอย่างนั้นนี่หาตรงไหน
เออนี่กูมองอยู่ตรงนี้
เออเครียดทางหมดเลย
นี่ก็คือสมอง
ได้ ได้ให้มันลงท้องตอนเช้ามันตัดอย่าง
ต้องที่จะมันหรือ ผมนี้ก็
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เดี๋ยวกูถูหน้ากล้องโทรศัพท์ให้ พอยัง นั่นแก้วน้อยนะ จะใส่แก้วใหญ่นะ ปุ๊บ
ดูเฉยๆมัน
เดี๋ยวเสือเลยคอยอ้วนแล้วเออยึดติดเรียน
กินก่อน
แม่กินครับเออ
เออตับเต็มที่ขนาดคุยแต่ชอบ เด็กเลยเนี่ย
โอ้ยเลย นี่จะต้มงี้ได้แต่ย่างโอ้ มันหอม
โอ้ยที่มาหาตรงนี้
โอ้ยแล้ว
โอ้ยนั่น
พอดี
นี่เจอนะตรงนั้น
หืม
นี่โอ้โหเรื่องกันเอามีไฟออก คือ
โมเอที่
ก็นอนอยู่
ยกแซ่มาทำไมนะ
เอาไฟออกเขาหรอก นี่ออก
ไฟออก
เสียย่อย
เอาไฟออก
นี่ละเลย
นี่ พอ แม่มาคุยซีแค่นี้ได้ซอยเอง
ต้องซอยดอกแค่นี้อิ่มแล้วนะอันเต็มหน้าเลย อาชีพอันนี้ก็ทำต่อ
แค่นี้ก็อิ่มแล้ว
เออ
สีหนาว
ที่มันมากแบบนั้น มา
พวกเขาเนี่ยเขานี่เนาะเขาตามน้ำจิ้มเส้นมาเขาไม่ต้มหรอก เขาซอยเลย พอต้มมันเสียรสชาติ
ตอนนี้แบบ
ใส่ละ
ตอนนี้ยังอยู่คนเดียวเลยโอ้โห ไกลเนี่ยเขาก็มันเขาคนเดียว เกิดสมองเลย ก็ตอบนับไว้คลิกเลยคลิกเลย จะ
เดี๋ยวนอนปลาอันนี้เลย
ใหญ่เกินลูกเขา ส่วนที่เรา
ผู้ใหญ่
หลายไอ้คือ
นอนปลา
คนจะจับลูกกระติก
นี่มันที่แหกปลากิน
มันจะจับคุณดู
เก้าเตรสี่
อืม
สี่สี่
สมองเลยคือที่มันโอ้โหเจอหนัง ปิ้งปิ้ง
<laughs> เต็มรถกันละ
กราบสวัสดีครับ ผมอำนาจ เรืองไพศาล กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ คลิปหน้าผมถ่ายดูใหม่นะครับ สวัสดีครับ